ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม HANI วันนี้ผมจะมารีวิวมังกรทองนะครับ มังกรทองอันนี้ก็เป็นมังกรทองของพี่ผมนะครับ ผมยืมมารีวิวเฉยๆ มังกรทองก็จะมี skill ติดตัวก็คือ skill พ่นน้ำแข็งนะครับ กับ skill ขี่โอเคเรามาดูความเร็วตอนอยู่บนพื้นกันนะครับ ว่ามังกรทองของเราจะมีความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วของมังกรตอนอยู่บนพื้นก็จะมีความเร็วอยู่ที่ 63 นะครับ ซึ่งค่อนข้างช้า แต่ข้อดีของมันก็คือควบคุมทิศทางง่ายนะครับ ตอนบินความเร็วก็อยู่ที่ 93 เลยนะครับ แล้วก็บินสูงมากเลยนะครับ บินสูงกว่าฮออีก แต่ข้อเสียของมันก็น่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมทิศทางนะครับ เพราะว่าเวลาเราหันควบคุมทิศทางมันค่อนข้างยากนะครับ เวลาลงก็เหมือนกัน แนะนำให้เล่นกับร่อนนะครับ มันจะได้ผิว เลือดของมังกรก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ 9,438 นะครับ ค่าอาหารก็อยู่ที่ 550 นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะทำการทดลองดูว่ามังกรของเราสามารถพ่นน้ำแข็งได้กี่รอบนะครับ ยิง 1 ลูกจะใช้ค่าความหิวไปทั้งหมด 121 นะครับ ต่อ 1 การโจมตี 1 ครั้ง เท่ากับว่าสามารถยิงได้ 5 ลูกนะครับ แต่ผมแนะนำให้ยิงแค่ 4 ลูกพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะตกเครื่องนะครับ ต่อไปเราจะมาลองยิงลูกบอลใส่ผนังหินดูนะครับว่าลดเยอะไหม ก็ทำ damage ไปได้ที่ 266 นะครับ ถือว่าน้อย เดี๋ยวเรามาดูผนังเหล็กกัน เข้า 200 นะครับ ผนัง คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามังกรลงตบเหรียญนะครับ ดูซิว่าจะได้เหรียญไหม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ